สวัสดีจ้ามาดูอีกสูตรแม่นๆของเรา <laughs> แต่เป็นตัวกลับเข้าไป5สูตรแต่เป็นตัวกลับหมดโอ้มั่นใจหลัก7เป็นหลัก10ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลยสูตร ที่มันเข้าก็คือ ประจำวันที่ 30/12/66 สุดท้ายท้ายสุดสิ้นปี เลขสิ้นปีมันอยากซื้อยาก เอาบนก่อน บนจาก3ชุดจังมาเอาล่างล่างก็เข้าแล้วล่างเข้าตรงๆเลย85 85เรา ดูย้อนหลังก็คือ เอาไปที่9 3งวด ประกาศคือเบิดหมึก9 9 0 1 4 8 9 7อ๋อ งวดที่แล้วมันได้ตัวนี้เอง ก็คือ0 9เอา0มาเดิน หน้าไป1แล้วเราจะใช้หลัก0บวก5ก็คือได้5 6 7 8เราจับคู่ก็คือ95 96 97 98เลข8ชุดนะคะ05 06 07 08งวดนี้มันมาเข้า เลขล่างเนาะมันไปเข้าตัวกลับ ไปที่97หลักร้อยของเราก็คือ0 2 4 6 8 0 4 8นะ0 4 8ตัดไป0 9 7 4 9 7 8 9 7ที่ออกไปก็คือ097นะคะ ไม่รู้สีแต้มหายไปไหน ต่อมาเลขที่6ก็คือ0 9 7ลากไปที่9 1เราจะใช้7ลงมาดึงหลักหน่วยลงมาเพิ่มแต้มไป1เป็น6 7บวก5เป็น2 3 4 5 8ชุด เอาเดินไปอีก เป็นเดินไป4แต้มเนาะ2 3 4 5ก็คือ7 2 7 3 7 4นี่แหละเอา7 5 6 2 6 3 6 4 6 5รู้ไหมเราเน้นตัวไหนเราเน้นตัวนี้ <laughs> ชอบสุดๆคือตัวนี้แต่มันมาออกตัวนี้75เพราะว่าเลขนี้ต้องกลับตัวทุกครั้งหลักร้อยของเราก็มีที่7 9 1 3 5เราใช้1ใช้5 3หาง แต่รู้ไหมเรามาเน้นตัวนี้162 172แต่มันมาออก75หลักร้อยเราก็มันก็มาที่572 572เราใช้ เราเน้น572เลย ป้าก็ซื้อ572แต่ไปซื้อที่ตลาดไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ มันได้ตัวนี้มา <laughs> หลักร้อยมันไม่มีหาอยู่แต่มันไม่ได้แต่มันมีแค่นี้ก็เลยไม่ถูก แต่เราได้เลขลึกลับมา <laughs> ใต้ดินก็ได้อยู่ เพราะว่าป้าซื้อทั้งหมดเนาะ แอด เอาวันหน้าเราเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เพราะว่ามันมีทุกงวดเสมอ ยกเว้น เพราะว่ามันชนกัน450นะ75นี่ก็ได้ ป้าซื้อทั้งหมดนี่แหละ แต่73ไม่ได้เอา7 7 3 6 3 6 4ไม่ได้เอา หลักร้อยก็คือ7 7 5 1 7 5 5 7 5นี่ มันมาออกตัวกลับ775มันมาออกตัวนี้ แต่557 757มันมาตัวนี้ใช่ ต่อมามาดูงวดปัจจุบันของเราที่จะใช้นะคะ เอ้ย แต่ว่าก็ได้นิดหน่อยเอง เสียดายเสียดาย งวดปัจจุบันออกอะไรออกอะไร450นะมันออก75ถ้าออก75จะได้เยอะอยู่แต่ไปออก57ตัวกันไว้เนาะ เลขที่ออกก็คือ7 7ล่างไปที่85 6 7เหมือนเดิมนะคะ2 3 4เหมือนเดิม2 3 4 5เหมือนเดิมมันจะมาอีกไหมใน4 5นี่ โอ้4 3 12 12ตัวมาบนล่างเลย6 2ได้ตัวเดียวกันเพราะว่าเลขท้ายมันออกที่7เหมือนกันมันก็เลยตัวเดียวกันเลยแต่ก็ไม่แน่ เข้าไม่เข้าเรายังไม่รู้เนาะ6 3 6 4 6 5 7 2 7 3 7 4 7 5 5เอาแล้วมันคงไม่มาอีกหรอกเนาะ หลักร้อยของเราก็คือ7 9 1 3 5หลักร้อยของเราเหมือนเดิม7 1 5นี่ก็7 1 5นะ หลักร้อยเราก็ถูกอยู่งวดที่แล้วเนี่ย 715 แต่เราจับผิดเองเนาะ ไม่เป็นไร เอาใหม่จับหมด <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะ ขอโทษขออภัยที่ไม่ถูกนะคะ แต่ถ้าเราซื้อเป็นเราก็ถูกอยู่แล้ว เน้นตัวนี้นะคะ งวดนี้ ตัวเดียว 6 เน้นไปที่หลัก 6 เอาที่ 7 6 4 1 6 4 5 6 4 นะคะ ไม่รู้มันจะเข้าไม่เข้า แต่ นี่แหละ ก็ไม่แน่มันออกอาจจะออก5 6 4 สามหาง สามหางกลับตัวด้วย กลับตัวด้วยเนี่ย เป็น4 6 <laughs> ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน อยากจะเน้นตัวนี้ให้นะคะ แต่ไม่รู้ว่า FC จะชอบครับ FC จะชอบกันไหม จับเอาเพราะว่า เลขนี้เราไม่ได้บวกไม่ลบเนาะ เราเอาเลขหลักหน่วยลงมาทำเลย เพราะฉะนั้นต้องกลับด้วย มันไม่แน่นอน เราไม่ได้ปักหลักด้วยนะคะ แค่นี้นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า